สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอนเรื่อง array นะคะ ค่ะ array คืออะไร array ก็คือเป็นตัวแปรประเภทหนึ่งในภาษา C++ นะคะ มันสามารถจะเก็บข้อมูลไว้เป็นในรูปแบบของตัวแปรเดียว แต่ว่าเป็นชุดข้อมูลได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเก็บแบบ array นะคะ ก็จะมี type นะคะ ประเภท มีชื่อ มี size ก็คือเหมือนขนาดชุดข้อมูลนะคะ อันนี้ก็ int 1เท่ากับ 10 int 2 int n 2เท่ากับ 50 เรื่อยไปอย่างนี้นะคะ เนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกว่าในตัวอย่างด้านบนเนี่ย เรามีตัวแปร 5 ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเป็น int หมดเลย แต่เราสามารถใช้แค่ตัวแปร array ตัวเดียว เพื่อที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ array ถูกสร้างมาเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนของชนิดข้อมูลนะคะ ถ้ามันมีชนิดข้อมูลเดียวกันมากๆแบบนี้ มันสามารถเขียนเป็น array ได้แค่บรรทัดเดียวแบบนี้เลย ผลลัพธ์ออกมามีค่าเท่ากันค่ะ ประหยัดเวลาในการเขียนโค้ดนะคะ int n มี 5 ก็คือมี 5 ค่านะคะ 1 2 3 4 5 เนี่ยค่ะ มันก็จะตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของการประกาศ array การประกาศ array นะคะ อาจารย์จะบอกว่ามันจะเป็นขั้นตอนแรกที่ต้องทำเมื่อนักศึกษาต้องการใช้ array ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ดังในตัวอย่างที่อาจารย์ให้เลยนะคะ เราจะประกาศตัวแปร array 2 ตัวก็คือ ตัวแรกนะคะ int 4 ตัวนี้ และ float x นะคะ เหมือนเราประกาศตัวแปรทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ array จะต้องระบุขนาดสูงสุดให้กับมันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะใช้และเราจะสามารถประกาศ array และกำหนดค่าให้มันได้ในทันทีนะคะ พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องกำหนดเขตข้อมูลและค่าของมันเลยนะคะ ต่อมานะคะ หรือจะเป็นในตัวอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะกำหนดค่า array หลังจากที่เราได้ประกาศมันเสร็จสิ้นไปแล้ว โดยการใช้ index เพื่อเข้าถึงตำแหน่งข้อมูลใน array แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตำแหน่งของ array นั้นเริ่มต้นจาก 0 และจะสิ้นสุดที่ size -1 ยกตัวอย่างเช่นมี array เท่ากับ 10 index ของมันคือ0ถึง9เพราะว่าการนับตำแหน่งของ array 0 จะเท่ากับ 1 นะคะ 0 ไม่ได้มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ 0 มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น 10 ก็คือ0ถึง9ก็จะได้ 10 จำนวนเหมือนกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือการประกาศแบบใช้แบบ index นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การประกาศตัวแปร ต่อมานะคะ การสร้าง array โดยใช้คำสั่ง for loop for loop คือคำสั่งอะไรคะ คือคำสั่งวนซ้ำใช่ไหมคะ ทำซ้ำวนซ้ำนะคะ ดังในตัวอย่างเนี่ย ถ้าเราต้องการสร้าง array ให้กับข้อมูล 50 15 20 เรื่อยไปจนถึง 100 เพิ่มค่าทีละ 5 ใช่ไหมคะ เราจะทำยังไง แน่นอนว่ามันเป็นการทำงานซ้ำๆกัน มีวิธีการเดียวกัน เพิ่มค่าทีละ 5 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เป็นข้อมูลการวนลูปแบบ array เห็นไหมคะ ก็ประกาศ int main มา int my number 10 เครื่องหมายก้ามปูเนี่ยค่ะ เขาคือเครื่องหมายของ array นะคะ ที่กำหนดไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น ให้วนกี่รอบ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเข้าลูปแล้วนะคะ for int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 20 i บวกก็คือเพิ่มค่าไปเรื่อยๆนะคะ ให้ i เพิ่มไปเรื่อยๆ ครั้งละ 5 จนครบ 20 รอบ 5 10 15 20 25 30 เรื่อยไปนะคะ จนครบ 20 รอบ การ return เป็น 0 เห็นไหมคะว่าในตัวอย่างเนี่ย นักศึกษาจะต้องรู้ขนาดที่แน่นอนของ array และจะต้องสร้าง array จากนั้นเราจะใช้ for loop เพื่อวนซ้ำทั้งหมด 20 ครั้ง เพื่อกำหนดให้ค่าใน array ในแต่ละตำแหน่ง มันมีผลลัพธ์เท่ากันกับที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 5 5 5 แล้วก็เพิ่มขึ้นจำนวนกี่รอบคะจำนวน 20 รอบ ในลักษณะนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น accessing the value of an array นะคะ ก็คือ เขาจะบอกว่า array เนี่ยเป็นข้อมูลลำดับที่เก็บข้อมูลในหนึ่งตัวแปร มันจะมี index ที่สามารถระบุตำแหน่งของแต่ละค่าของหน่วยความจำ ดังนั้น array นะคะสามารถเข้าถึงได้โดยตรงผ่านทาง index อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้ for loop เพื่อวนซ้ำเนี่ย และการเข้าถึงข้อมูลใน array มันจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่โปรแกรมเมอร์หรือว่าที่นักเขียนโปรแกรมชอบทำกันนะคะ มาดูตัวอย่างของการอ่านข้อมูลจาก array for loop กันนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการอ่านข้อมูลแบบ array เห็นไหมคะว่า array มีทั้งหมด 5 แต่มาเริ่มที่ 0 เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือผลรัน แล้วก็มาดูในโปรแกรมของเรานะคะ แล้วก็ประกาศฟังก์ชันขึ้นมานะคะ int ตั้งชื่อ array ขึ้นมา int number 5 นั่นหมายความว่าชุด array ของเราจะมีเท่ากับ 5 ค่านะคะ ก็ 1 2 3 4 5 ตามนี้เลย มาเข้าถึง loop นะคะ for int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่าเท่ากับ 5 i บวกนั่นหมายความว่า ให้ i เพิ่มค่าไปเรื่อยๆ แต่ต้องน้อยกว่า 5 นั่นหมายความว่ามันจะได้สูงสุดเลยแค่ 5 รอบ มันจะเป็น 6 7 8 9 10 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขมันถูกกำหนดให้น้อยกว่า 5 แล้วก็ให้ i เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ cout number ก็คือ number ตัวนี้ ก้ามปู ก็คือตัวนี้ i คืออะไร i คือตำแหน่งของ array นะคะ ตำแหน่งที่ 0 ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 4 นี่คือตำแหน่งของ array ค่าของ array ก็คือตรงนี้เลย นี่คือชุดข้อมูล 1 ในตำแหน่งที่ 0 2 ในตำแหน่งที่ 1 3 ในตำแหน่งที่ 2 4 ตำแหน่งที่สุด อาจารย์อธิบายอย่างนี้ดีกว่า เอาใหม่นะคะนักเรียน ก็คือการแสดงผล run output แบบนี้นะคะ 1 แสดงตำแหน่งที่ 0 แต่ในความเป็นจริงมันก็คือตำแหน่งที่ 1 นะคะ อย่างนี้เลย เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ 1 2 แสดงใน array ลำดับที่ 1 มันก็คือตำแหน่งที่ 2 แบบนี้ เรื่อยไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งที่ 4 array ลำดับที่ 4 แต่เป็นตำแหน่งที่ 5 นะคะ อย่าลืมว่ามันนับ 0 เป็น 1 นะคะ เอาแบบนี้ดีกว่าได้จำง่ายๆเนาะสรุปโดยภาพรวมนะคะว่า ในตัวอย่างนี้จะเป็นการแสดงวิธีการอ่านข้อมูลใน array โดยใช้ for loop และเราใช้ตัวแปร i เป็น index ของ array สามารถนำตัวแปรนี้ไปประยุกต์ใช้ต่อตามได้เท่าที่ต้องการเลยนะคะ เช่น แสดง array จากตำแหน่งสุดท้ายมายังตำแหน่งแรกก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อมูล array ในรูปแบบของ character รูปแบบของ string ก็คือตัวอักษรตัวอักขระนะคะจากอันนี้นะคะ มันจะแสดงข้อมูลจากอันแรกไปยังอันสุดท้ายหรืออ่านไปตามลำดับ ในตัวอย่างนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงวิธีการอ่านข้อมูลจากท้ายของ array แต่เรารู้ว่าขนาดของ array คือ 5 ดังนั้น array ตัวสุดท้ายจะต้องเป็น 4 เราจึงใช้ for loop ลดค่า i แทนที่จะเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น i ลบลบแทน แบบนี้นะคะstring ตัวนี้ชื่อของ array นะคะ ประเภทแล้วก็ชื่อ array array มีค่าเท่ากับ 5 for int i เท่ากับ 4 i มากกว่าหรือเท่ากับ 0 i บวกบวก Cout ออกมา มันก็จะไล่จากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า เพราะว่ามันเป็น i ลบๆนะคะ ค่ามันจะกลับกัน มันจะเอาข้างหลังมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ เอาที่ 4 เลื่อยลงมาแบบนี้เลย ปกติถ้ามันเรียงจากน้อยไปมาก มันก็ต้องเป็น int i เท่ากับ 0 แล้ว 4 จะต้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ i บวกๆใช่ไหมคะ แต่นี้ก็คือมันอ่านค่าที่กลับกันนะคะต่อมานะคะ อันนี้จะให้ดู array array มี 2 ประเภทนะคะ ก็คือ array 1 มิติ แล้วก็ array 2 มิตินะคะ array 1 มิติเนี่ย มันจะเป็นวิธีการอย่าง array 2 มิติ อันนี้นะคะ อย่างงนะนักเรียน 1 มิติ มันก็จะเป็นบรรทัดใครบรรทัดมันแบบนี้นะคะ ส่วน array 2 มิติ array 2 มิติก็คือในลักษณะนี้เลย มันจะเป็นเหมือนแมทริกซ์เหมือนในทางคณิตศาสตร์นะคะ จะเป็นเหมือนแมทริกซ์นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ array 2 มิติ มันจะเหมือนตาราง ตามนี้เลยนะคะ รูปแบบของ array นี้อาจารย์จะให้รู้เฉยๆว่าระหว่าง 1 มิติกับ 2 มิติมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ต่อมา ในตัวอย่างนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ for loop เพื่อแสดงข้อมูลจาก array สำหรับ array 2 มิติ เรามีการใช้ for loop ที่ซ้อนกันนะคะ ที่ซ้อน for loop ด้านนอกสำหรับ row และด้านในสำหรับคอลัมน์ และข้างล่างเป็นผลลัพธ์ของโปรแกรมนะคะ นั่นหมายความว่า อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ก็จะกำหนดว่า m 3 4 เป็น row กับเป็นคอลัมน์ ก็ 3 แถว 4 ชุดข้อมูลแบบนี้ค่ะ 3 แถว 4 ชุดข้อมูล กำหนด loop for int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 3 i บวกบวก ก็แบบเดิมเลยค่ะ เพิ่มค่าแล้วก็แสดงผล ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มค่าแล้วก็แสดงผลแบบนี้เลย ไล่ไปจนถึง 12 นี่เลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นแถวแล้วก็เป็นคอลัมน์ i กับ j นะคะ แล้วก็แสดงค่าของมันออกมา ง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ array เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกันในภาคปฏิบัติในการเขียนโปรแกรมนะคะ ส่วนภาคทฤษฎีนะคะ อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ